สวัสดีครับครูหมิงครับผมอาพอจะสิ้นปีแล้วมันก็จะมีการแข่งขันประกวดหลายๆอย่างเนาะมันจะเป็นการประกวดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบโลกไอทีนะมันจะมีการประกวดว่ามียอดคนไลค์มากกับยอดคนไลค์น้อยอย่างไรผมขอประกวดเป็นยอดคนไลค์น้อย <laughs> แล้วกันนะโอเคเอาอย่างนี้การประกวดคนไลค์น้อยผมก็เลยมีนิทานมาเล่าหนึ่งเรื่องนะครับวันนี้นิทานที่ผมจะเล่าเนี่ยมันชื่อเรื่องว่าเจ้ากบสามตัวกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้ากบสามตัวนะครับกำลังเดินมาเดิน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 มาแล้วก็เผอิญมาเจอหลุมหลุมใหญ่และมันก็ตกลงไปในหลุมหลุมใหญ่เกิดอะไรขึ้นครับตกลงไปตุ้ม นะครับเจ้ากบในหมู่บ้านนั้นวิ่งแห่กันมาเพื่อจะช่วยเหลือแต่หลุมมันใหญ่มากเหลือเกิน กบแต่ละตัวก็เลยมุงอยู่รอบ รอบขอบของหลุมแล้วก็ตกลงไปว่าเฮ้ยเจ้าตกลงไปแบบเนี้ยคงขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ ไม่มีทางแล้วลูกทำไงลูกคงตายอยู่ในนั้นลูกคงทำไม่ได้แล้วใครจะขึ้นมาได้จากหลุมหลุมนั้น นะครับกบตัวแรกตกลงมาตกใจนะครับก็เลยพยายามที่จะขึ้นจากหลุมหลุมนั้น กระโดดครั้งที่หนึ่ง ก็ไม่สำเร็จ กบทุกตัวที่คอยอยู่ขอบอ่างที่เป็นกำลังโจย นะก็ตะโกนลงไปเหมือนเดิมว่าเฮ้ยไม่มีใครที่กระโดดจากหลุมหลุมนี้มันลึกเกินไปมันลึกเกินไปมันเป็นไม่ได้ที่กบอย่างพวกเราจะสามารถกระโดดขึ้นมาบนหลุมหลุมนี้ได้ นะกบตัวที่สองมันก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลา ก็พยายามจะกระโดดก็พยายามจะกระโดดแล้วสุดท้ายก็กระโดดไม่ได้กบทุกตัวก็ยังเชียร์กันอยู่เหมือนเดิมว่าเฮ้ยมันจะมีกบตัวไหนที่จะสามารถกระโดดจากหลุมหลุมนี้ได้บ้างเพราะมันลึกมากจนเกินไปจนกบตัวสุดท้าย มันก็นั่งเลงเพื่อนพี่น้องของมันอยู่ว่าไม่มีใครสามารถกระโดดได้เลย แต่สายตามันตั้งใจ มุ่งมั่นแล้วก็ บึ๊บกระโดด ชิว ผ่านขึ้นไปบนหลุม กบทุกตัวตกใจตะลึงเงินงันแล้วก็ตบมือดีใจเฮ้ กบตัวที่สามหนูเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกกบตัวที่สามมาลูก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 มาเร็วเราจะมาร้องเพลงดีใจกับเจ้า แต่กบตัวที่สามกลับยืนเฉย มันเกิดอะไรขึ้นครับ สุดท้ายสรุปว่ากบตัวที่สามนั้นมัน หูหนวก ไม่ได้ยินเสียงที่ใครพูดว่ามาร่วมแสดงความดีใจหรือไม่ได้ยินเสียงเฮไม่ได้ยินเสียงต่างๆแต่คุณฟังผมดีๆ นะครับทำไมกบตัวที่สามถึงสามารถกระโดดขึ้นมาจากหลุมอันแสนลึกแล้วก็มีกบป้าป้านานาอากบทุกๆคนคอยพูดว่าไม่สามารถที่จะเดินข้ามผ่านได้ เพราะมันหูหนวกมันไม่ได้ยินเสียงต่างๆนะมันก็เหมือนคนเรานะครับมันก็เหมือนกับผม หลายๆ ครั้งที่ผมไม่สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆได้ไม่สามารถก้าวผ่านการแข่งขันไม่สามารถก้าวผ่านการที่จะกระทำสิ่งต่างๆได้มันเพราะอะไรครับเพราะหูของผม มันคอยที่จะฟังเสียงของคนรอบข้างมากกว่าเสียงหัวใจตัวเองเราก็เลยไม่มั่นใจว่าตกลงฉันทำได้หรือเปล่า นะ พอฉันฟังเสียงคนรอบข้างบอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่มีความสามารถฉันมันแย่ฉันมันถดถอย ใจของฉันมันจึงบอกว่าฉันไม่สามารถทำได้ฉันจึงอยู่กับที่ มันก็เหมือนกบตัวที่หนึ่งตัวที่สองที่ได้ยินแต่เสียงพี่ป้าน้าอาอยู่ปากหลุมแล้วก็บอกว่าไม่มีใครทำได้หรอกมันไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาได้หรอกกบตัวที่หนึ่งตัวที่สองจึงไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดข้ามผ่านหลุมขึ้นมาได้ แต่โชคดีกบตัวที่สาม มันไม่ได้ยินเสียงต่างๆมันใช้หัวใจของมัน แล้วมันก็กระโดดด้วยใจของมันก้าวข้ามผ่านหลุมขึ้นมาได้มันก็เหมือนพวกเรานะครับที่ว่าถ้าเราเจออุปสรรคต่างๆนะเราฟังเสียงหัวใจของเราเป็นหลักเราไม่ได้สนใจเสียงของคนรอบข้างที่เขาจะคอยบ่นว่าพวกเราว่าไม่มีความสามารถคุณลองสังเกตดีๆนะครับโดยปกติคนเราเวลาเสียงรอบข้างนี้เขาจะเชียร์เราหรือเขาจะคอยดูถูกเราคอยที่จะบอกว่าเราไม่มีความสามารถอันนี้ไม่ได้ว่าคนรอบข้างนะครับแต่โดยธรรมชาติคนรอบข้างมักจะพูดเสมอว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้หรอกคุณว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฟังเสียงรอบข้างมากกว่าเสียงหัวใจตนเองนะสตีฟ จ็อบส์ก็เหมือนกันสตีฟ จ็อบส์วันที่ทำออกออกจากโรงเรียนออกจากมหาลัยแล้วก็มาทำ Apple นะครับวันนั้นเขาพูดอยู่เลยว่าถ้าฉันฟังเสียงอาจารย์ในมหาลัยฉันคงไม่มีโอกาสที่จะมาสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อ Apple ได้หรอก ฉันคงจะล้มเหลวแต่พอดีฉันโชคดีที่ฉันไม่ฟังเสียงของอาจารย์ฟังเสียงในมหาลัยฉันฟังเสียงหัวใจของฉันฉันบอกกับตัวฉันเองว่าฉันอยากที่จะออกมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ฉันฝันเอาไว้ในใจ ฉันจึงประสบความสำเร็จนะครับและผมเชื่อว่าคนบนโลกนี้มีอีกมากมายที่ฟังเสียงรอบข้าง จนไม่กล้าที่จะบอกว่าฉันสามารถที่จะทำสิ่งที่ฉันทำได้มากกว่าเดิม นะครับวันนี้ครูหมิงอยากจะเป็นกำลังใจให้เสียงในหัวใจของพวกเราดังกึกก้องกว่าเสียงคนรอบข้าง ให้เสียงของตัวเราเองบอกว่าฉันทำได้ฉันประสบความสำเร็จและฉันมีความสามารถฉันจะก้าวผ่านทุกปัญหานะครับวันนี้ครูหมิงเป็นกำลังใจให้ทุกเสียงหัวใจและเราจะใช้เสียงหัวใจก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคและท้าทายกับทุกปัญหาขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม